รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ชอบอะชอบทำอาหารอยากเป็นเชฟใหญ่ ชอบอะชอบไลค์อยากเป็นนักเลงไอทีชอบอะชอบฟัง เพลงนั้นและฟังเพลงนี้ ชอบอะชอบมี โมเมนต์ดีๆให้จำเป็นคนตลก มีมุกฮาฮาหัวเราะเริงร่าจัดให้ขำขำ อยากเป็นอะไรจะเป็นที่มันโดดเด่นจะทำรีบนะรีบทำรีบทำช้าทำไม I wanna be superstar ต้องคว้ามาให้ได้ใจเธอคนนี้ไอชื่นใจใครก็รู้ I wanna be with you ก็รู้รู้กันอยู่ รู้อยู่รู้อยู่รู้อยู่ เส้นทางไปสู่ซุปตา
เจ้าเด็กน้อยมาฟังพี่หน่อย พี่จะบอกให้ อย่าเป็นโน่นเป็นนี่พี่เข้าใจสิ่งหนึ่งจำไว้คือต้องเป็นเด็กดี พ่อแม่จะได้ภูมิใจว่าหนูทำได้อย่างมีศักดิ์ศรี อีกอย่างคือพูดจาดีหนูก็จะมีแต่คนรักตลอดไป
I wanna be superstar ต้องคว้ามาให้ได้ใจเธอคนนี้ไอชื่นใจใครก็รู้ I wanna be with you ก็รู้รู้กันอยู่ รู้อยู่รู้อยู่รู้อยู่ เส้นทางไปสู่ซุปตา
สวัสดีค่ะผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิค่ะรวมถึงน้องๆผู้เข้าประกวดทุกคนด้วยนะคะขอต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่งาน Bangkok International Star Talent 2025 ค่ะ เวทีที่รวมเหล่าดาวดวงใหม่จากทั่วประเทศ ที่จะได้มาส่องประกายความสามารถอันโดดเด่น และแสดงศักยภาพให้ทุกท่านได้เห็นกันในวันนี้นะคะ ทุกท่านคะก่อนจะเริ่มพิธีเปิดในวันนี้ค่ะ
อะไรกูว่าสีเขียว
ขอเรียนเชิญทุกท่าน ร่วมน้อมส่งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระราชชนนีพระพันปีหลวง เสด็จสู่สวรรคาลัยค่ะ ขอเรียนเชิญทุกท่าน ร่วมยืนไว้อาลัยเป็นเวลา1 นาที เพื่อแสดงความอาลัยและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ค่ะ ในวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากทางผู้จัดงาน Bangkok International Star Talent 2025 ผู้ผลิตรายการซุปตาคิดติดดาวทางช่อง 8 และเจ้าของแบรนด์lalune
กูไม่ได้กดเพิ่มเลยตอนนี้อยู่ที่เดิม อยู่ ใช่กูว่าไฟอะเขาเปิดได้มากกว่านี้
Kids Close ค่ะ ที่จะมากล่าวต้อนรับ และกล่าวเปิดงานอย่างเป็นทางการค่ะ ทุกท่านคะขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณอัธนีปัวเฮงทรัพย์ค่ะ
ครั้งนี้นะคะที่เราจัดงาน Bangkok International Star Talent นะคะ ก็เพื่อที่ต้องการที่จะให้นะคะ น้องๆเยาวชนทั่วประเทศมีโอกาสที่จะได้ มีเวทีนะคะ ที่จะได้แสดงออก ถึงความรักนะคะในการร้องเพลงของพวกเขา
วันนี้ค่ะ อยากจะแนะนำให้ทุกท่านนะคะ ได้พบกับคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิของการประกวดในครั้งนี้นะคะท่านแรกนะคะ
ไอ้นี่มันกลับไฟยัง ไอ้
ขอต้อนรับค่ะ คุณรักเกล้าอมรดิตค่ะ นักร้องดีว่าและนักแสดงชื่อดังค่ะ และท่านต่อไปค่ะ คุณอุ่นวงเรนโบว์ค่ะ นักร้องระดับตำนานยุค 80 และนักแต่งเพลงรวมถึงโปรดิวเซอร์ค่ะ ท่านต่อไปค่ะ ครูการจันทองค่ะ นักร้องยอดเยี่ยมรางวัลถ้วยพระราชทานรัชกาลที่ 9 KPN Award ค่ะ ท่านต่อไปค่ะ ครูโจ้ธนรัตน์ปิ่นเวหาค่ะ นักร้องชื่อดังยุค 90 ค่ะ และท่านสุดท้ายนะคะ คุณไมกี้แบล็คค่ะ นักร้องชื่อดังจาก The Voice Thailand เอาละค่ะ ทุกท่านคะเพื่อเป็นการเปิดเวทีแห่งความฝันในวันนี้ค่ะ ขอเชิญรับชมนะคะ การแสดงสุดพิเศษจากรายการซุปตาคิสติดดาว และซิทคอมแม่มดน้อยมนตราวิเศษช่อง 8 นะคะ
ร้องเพลงทุกวัน ฝันกันทุกคืน แม้ลมแม้ยืนมันก็ชื่นใจแล้ว
เต้นกันมั่นใจ ร้องไปทุกแนว ลีลาพราวๆมันแน่แนวตามหา
จะช้า อยู่ทำไม
Why wait?
ไปไป ควายคว้า
Hurry up.
ดวงดาวที่ล้ำค่า
มา ว่ายังรอ ดวงดาวที่เราฝันจะไป To be a star ยิ่งใหญ่เราต้องไปให้ได้ Let's go ดวงดาวที่เราฝันและไป Ready to go พร้อมใจฝันไปด้วยกัน ร้องเพลงทุกวัน ฝันกันทุกคืน แม้ลมแม้ยืนมันก็ชื่นใจแล้ว เต้นกันมั่นใจ ร้องไปทุกแนว ลีลาพราวๆมันน่าแนวตามหา จะช้า อยู่ทำไม แต่รีบไป ไขว่คว้า ดวงดาวที่ล้ำค่า บอกฉันมา ว่ายังรอ ดวงดาวที่เราฝันจะไป To be a star ยิ่งใหญ่เราต้องไปให้ได้ Let's go ดวงดาวที่เราฝันและไป Ready to go พร้อมใจฝันไปด้วยกัน
อันนี้น้องชื่ออะไรเหรอครับ
ชื่อโยฮันนาค่ะ
วันนี้น้องมากับเพลงอะไรครับ
วันนี้หนูมากับเพลง The Greatest Love of All
แล้วน้องมีการฝึกเพลงนี้นานไหมครับ
นานแล้วค่ะ
บอกได้ไหมว่าประมาณกี่เดือนเหรอครับ
สัก2 เดือนค่ะ
อ๋อแล้วน้องมีความกดดันกับการโชว์ในครั้งนี้ไหมครับ
ไม่ค่ะ เพราะเคยแข่งเพลงนี้มาเมื่อก่อนแล้วค่ะ
ขอกำลังใจผ่านกล้องได้เลยครับ
ขอกำลังใจหน่อยนะคะ นะคะ ขอบคุณค่ะ
อยากเป็นอะไรจะเป็นที่มันโดดเด่นจะทำ รีบนะรีบทำรีบทำ
สวัสดีครับชื่อว่าอะไรเหรอครับ
ผมชื่อกันกวีชมสวนครับ
นี่จะร้องเพลงอะไรเหรอ
ร้องเพลง A Million Dreams ครับ
อันนี้ตื่นเต้นไหม ไม่ตื่นเต้นโอเคโอเคเริ่มร้องเพลงตั้งแต่เท่าไหร่ตั้งแต่ตอนไหน
4 ปีครับ
โอ้4 ปีศิลปินดวงใจคืออะไร
คุณพ่อครับ
อ่าดีจังเลย
เจ้าเด็กน้อยมาฟังพี่หน่อย พี่จะบอกให้ อย่าเป็นโน่นเป็นนี่พี่เข้าใจสิ่งหนึ่งจำไว้
สวัสดีครับ
หนูชื่อน้องไอค่ะ
แล้ววันนี้น้องมากับเพลงอะไรครับ
เอาปากกามาวงค่ะ
แล้วน้องมีการฝึกฝนเพลงนี้นานไหมครับ
นานค่ะ
น้องมีศิลปินในดวงใจที่ชื่นชอบไหมครับ
หนูชอบรูมี่ใน K-pop Demon Hunter ค่ะ
แล้วแบบนี้น้องมีความเครียดหรือกดดันไหมครับที่แบบมาโชว์วันนี้
ไม่ค่ะ
สวัสดีครับอันนี้น้องชื่ออะไรเหรอครับ
ชื่ออรินอรินยาเซียงเหลอค่ะ
แล้ววันนี้น้องอริญญามากับเพลงอะไรเหรอครับ
นอตตี้มาจากเรื่องมาทิวดาค่ะ
อ๋อแล้วน้องมีการฝึกเพลงนี้นานไหมครับ
นานค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องอรินด้วยนะคะ
พ่อแม่จะได้ภูมิใจว่าหนูทำได้อย่างมีศักดิ์ศรี อีกอย่าง
แต่จะบอกว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือถ้าน้องซ้อมเยอะ น้องจะมีความมั่นใจบนเวที ถ้ามีความมั่นใจบนเวทีเสร็จปุ๊บเสน่ห์มันจะตามมา พอเสน่ห์ตามมาเสร็จปุ๊บอย่างอื่นมันจะเกิดขึ้นหลาย ๆ อย่างบนเวทีทำให้กรรมการรู้สึกและเขาก็จะรู้สึกในสิ่งที่เขาร้องว่าเขาแบบมั่นใจในสิ่งตัวเองทำ
หลายคนที่ ดูแล้วทำได้ดี ขาดความมั่นใจแค่นั้นเองขอให้มั่นใจแล้วก็มีความสุขในการที่จะถ่ายทอด เพียงเท่านั้นเองค่ะ
ทุกทักที่ติดาว ทุกทักที่ติดาว
สวัสดีครับอันนี้น้องชื่ออะไรเหรอครับ
หนูชื่อมิลาค่ะ
แล้ววันนี้น้องมาโชว์เพลงอะไรครับ
หนูมาร้องเพลง Waiting on a Wish ค่ะ
อ๋อแล้วน้องมีการฝึกเพลงนี้นานไหมครับ
นานๆอยู่ค่ะ
แล้วน้องมีความเครียดหรือกดดันตรงไหนไหมครับ
มี
ผมเป็นกำลังใจช่วยน้องแล้วกันนะครับ <laughs> ก็ขอบคุณนะครับ
ตามหาจะช้า อยู่ทำไม แต่รีบไป Hurry up.
ชื่ออะไรครับ
หนูชื่อพอใจค่ะ
แล้ววันนี้เตรียมเพลงอะไรมาครับ
วันนี้หนูเตรียมเพลง When Will My Life Begin มาค่ะ
แล้วมีความกังวลหรือว่าแบบกลัวอะไรไหมครับ
นิดหน่อยค่ะ
แล้วอันนี้น้องฝึกเพลงนี้นานไหมครับ
ประมาณ2 เดือนได้ค่ะ
แล้วน้องมีศิลปินในดวงใจที่อยากเป็นต้นแบบหรือแรงบันดาลใจไหมครับ
ไม่มีสักคนเลยค่ะ
อ๋อ ก็แปลว่าน้องขับเคลื่อนด้วยตัวเองน้อง เป็นแรงบันดาลใจตัวเองเหรอครับ
ครูค่ะ ครูค่ะ
อ๋อ
ร้องเพลงทุกวัน
สวัสดีครับนี่ชื่อว่าอะไรเหรอครับ
ชื่อพีครับ ชื่อจริงชื่อเด็กชายพิชยุลิปิสุนทรครับ
อ๋อนี่อายุเท่าไหร่เหรอครับ
8 ขวบครับ
อืมแล้วก็นี่จะร้องเพลงอะไรเหรอ
วันนี้เหรอ Rise Like a Phoenix ครับ
และนี่ ฝึกมานานแค่ไหนแล้ว
ฝึกมาเหรอครับ ก็น่าจะประมาณ3 เดือนมั้งครับ
ขอกำลังใจจากกล้องไหม
ขอกำลังใจให้ผมด้วยนะคะพิชยุลิปิสุนทรครับ
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
นี่นะ สวัสดีครับนี่ชื่อว่าอะไรเหรอครับ
ออสการ์
โอ้ชื่อฝรั่งจริงแล้ววันนี้จะร้องเพลงอะไรเหรอครับ
Hat Full of Dream
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ วันนี้น้องชื่ออะไรเหรอครับ
หนูชื่อทิชาชาไทยหรือเด็กหญิงกัญญพัฒน์เดชปทุมค่ะ
แล้ววันนี้น้องมาโชว์เพลงอะไรครับ
วันนี้หนูมาโชว์เพลง How Far I'll Go ค่ะ
แล้วเพลงนี้น้องฝึกนานไหมครับ
นานอยู่ค่ะ
น้องกดดันไหมครับที่มาโชว์วันนี้
ไม่ค่ะ
อุ้ยน้องเก่งมากเลย งั้นอยากขอกำลังใจจากทางบ้านไหมครับ
ขอให้ทุกคนเชียร์หนูด้วยนะคะ บ๊ายบาย
เชียร์น้องด้วยนะครับ
สวัสดีครับนี่ชื่อว่าอะไรเหรอครับ
ชื่อว่านานะค่ะ
อ๋อนั่นนะแล้วนี่จะร้องเพลงอะไรเหรอ
เพลงเจฟค่ะ
แล้ววันนี้แต่งตัวเป็นอะไรเหรอเนี่ยเอลซ่าเหรอ
เป็นเจ้าหญิงเจ้าหญิงแบบเท่
ฝึกมานานไหมครับ
ฝึกมา2 เดือนค่ะ
เดี๋ยวให้กำลังใจนะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคบ๊ายบาย
ร้องเพลงทุกวันฝันกันทุกคืนแม้ลมแม้ยืนมันก็ชื่นใจแล้ว
เต้นกันมั่นใจ ร้องไปทุกแนวลีลาพราวๆมันแน่แนวตามหา
จะช้า อยู่ทำไม
Why wait
ไป ควายคว้า
Hurry up.
สวัสดีครับนี่ชื่อว่าอะไรเหรอครับ
ชื่อว่าเจวา
อ๋อเจวาแล้วนี่จะร้องเพลงอะไรเหรอครับ
จะร้องเพลง Die With a Smile กับ Abracadabra
แล้วก็นี่อายุเท่าไหร่แล้วอ่ะ
8 ขวบ
8 ขวบนี่แต่งตัวแบบโอ้โหไปแต่งตัวแบบอายุเยอะเลยเหมือนเทเลอร์สวิฟต์เลยแต่งตัวโอ้โหสวยมากเลยอ่ะในหมุนตัวในหมุนตัวในหมุนตัวใน ตัวในโอ้โห แล้วศิลปินที่ชอบคือใครเหรอ
คือเลดี้กาก้า
เลดี้กาก้าเดี๋ยวบ๊ายบายกล้องหน่อยนะ
บาย
ร้องเพลงทุกวันฝันกันทุกคืนแม้ลมไม่ยืนมันก็ชื่นใจแล้ว
เต้นกันมั่นใจ ร้องไปทุกแนว ลีลาพราวๆมันแนวตามหา
จะช้า อยู่ทำไม
Why wait
แต่รีบไป ไขว่คว้า
Hurry up.
ดวงดาวที่ล้ำค่า บอกฉันมาว่า
สวัสดีครับน้องชื่ออะไรเหรอครับ
ชื่อคุณเขา
แล้ววันนี้น้องมาโชว์เพลงอะไรครับ
ชื่อเพลง Final
แล้วน้องมีความแบบกังวลหรือเครียดอะไรไหมครับ ก็มีนิดหน่อย สวัสดีครับน้องชื่ออะไรเหรอครับ
ชื่อมินี่ค่ะ
แล้ววันนี้น้องมาโชว์เพลงอะไรครับ
เพลง Set Fire to the Rain
ว้าวแล้วน้องฝึกฝนเพลงนี้นานไหมครับ
นานแล้วค่ะ
แล้วเริ่มร้องเพลงมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
3 ขวบ
ว้าวน้องฝึกฝนมาตั้งแต่อายุ3 ขวบเลยนะครับเนี่ยแล้วน้องอยากขอกำลังใจจากท่านผู้ชมหรือท่านผู้ปกครองทุกท่านไหมครับ
อยากค่ะ
ขอกำลังใจผ่านกล้องได้เลยครับ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับ
To be a star ยิ่งใหญ่เราต้องไปให้ได้
สวัสดีครับน้องชื่ออะไรเหรอครับ
ผมชื่อเด็กชายมุญยกรคุณสวัสดิ์กุลครับ
อ๋อแล้ววันนี้น้องมาโชว์เพลงอะไรเหรอครับ
เพลงเยี่ยมภาษาไทยคือปรารถนาครับ
แล้วน้องมีการฝึกเพลงนี้นานไหมครับ
นานพอสมควรแล้วครับ
แต่น้องก็ฝึกฝนจนสามารถร้องได้แล้วใช่ไหมครับ
ได้แล้วครับ
ขอหมุนตัวโชว์กล้องหน่อยได้ไหมครับโชว์ชุด หมุนโชว์รอบหนึ่ง นี่นะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับ บ๊ายบาย
สวัสดีครับนี่ชื่อว่าอะไรเหรอครับ
ชื่อพัทลินอรชันธนาโชติค่ะ
อ๋อแล้วนี่จะร้องเพลงอะไรเหรอครับ
ร้องเพลงฉันจะรอเธอค่ะ
ฝึกมากี่ปีแล้วเหรอ
ประมาณ2-3 เดือนค่ะ
อ๋อแล้วก็นี้เราร้องเพลงมาตั้งแต่อายุกี่ขวบเหรอ
7 ขวบค่ะ
อ๋อโอเคตอนนี้อายุกี่ปีแล้ว
8 ค่ะ
อ๋อร้องมาแค่1 ปีแล้วร้องดีขนาดนี้เลยนะเนี่ยโอ้โหสวัสดีครับนี่ชื่อว่าอะไรเหรอครับ
ชื่อว่านิยาค่ะ
อ๋อแล้วก็นี่อายุเท่าไหร่เหรอ
8 ค่ะ
8 ขวบ
ใช่ค่ะ
อืมนี่จะร้องเพลงอะไรเหรอ
Tear of Gold ค่ะ
เดี๋ยวเราดูชุดได้ไหมโอ้โหฟุ้งฟิ้งมากสวยมากเลยนะดิ <laughs> อ่าฝึกมานานไหม
ก็นานอยู่ค่ะ
นานอยู่กี่ปีแล้ว
ไม่ถึงปีค่ะหนึ่งเดือนได้ค่ะ
โอ้1 เดือนโหเวลาสั้นมากเลยแล้วนี่ร้องเพลงมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่
4 ขวบหรือไม่ก็5 ขวบก็ไม่รู้
โอ้แล้วนี่ร้องมาแล้ว3 ปีเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โหเนี่ยเดี๋ยวขอกำลังใจจากกล้องไหม
ขอกำลังใจหน่อยได้ไหมคะ
เดี๋ยวบ๊ายบาย
น้องๆทุกคนนะร้องเพลงเก่งอยู่แล้วนะครับที่ดูวันนี้ก็คือ ในฐานะที่คนทำเพลงก็คือรู้สึกว่าคันไม้คันมืออยากจะทำให้บางท่านก็สามารถเป็นศิลปินได้เลยนะครับพูดได้เลยว่าร้องได้ร้องดีจริงๆนะครับ
แล้วนอกเหนือไปจากนั้นความมั่นใจมันจะเกิดหลายคนที่ ดูแล้วทำได้ดี ขาดความมั่นใจแค่นั้นเองขอให้มั่นใจแล้วก็มีความสุขในการที่จะถ่ายทอด เพียงเท่านั้นเองค่ะ
To be a star ยิ่งใหญ่เราต้องไปให้ได้ Let's go ดวงดาวที่เราฝันและไป Ready to พร้อมใจไปด้วยกัน
การร้องเพลงเนี่ยจริงๆแล้วมันคือการเล่าเรื่องชนิดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราเล่าเรื่องต้องมีคนเล่า มีผู้เล่าถ้าเมื่อไหร่เล่าแล้วคนฟังคอยตามเนี่ย คือชนะคือสุดยอดละคือประสบความสำเร็จ
ทุกทัศน์ที่ดาว ทุกทัศน์ที่ดาว
ร้องเพลงทุกวัน ฝันกันทุกคืน แม้ลมแม้ยืนมันก็ชื่นใจแล้ว
เต้นกันมั่นใจ ร้องไปทุกแนว ลีลาแพรวๆมันแน่แนวตามหา
จะช้า อยู่ทำไม
Why wait
ไปรีบไป ควายคว้า
Hurry up.
ดวงดาวที่ล้ำค่า บอกฉันมาว่ายังรอ ดวงดาวที่เราฝันจะไป To be a star ยิ่งใหญ่เราต้องไปให้ได้ Let's go ดวงดาวที่เราฝันและไป Ready to go พร้อมใจไปด้วยกัน
การร้องเพลงเนี่ยจริงๆแล้วมันคือการเล่าเรื่องชนิดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราเล่าเรื่องต้องมีคนเล่า มีผู้เล่าถ้าเมื่อไหร่เล่าแล้วคนฟังคอยตามเนี่ย คือชนะคือสุดยอดละคือประสบความสำเร็จแต่ถ้ารู้สึกเฮ้ยเราดูการแสดงแล้วสนุกไปด้วยเราดูการแสดงแล้วเศร้าไปด้วยดูการแสดงแล้วเราสยองไปด้วยนี่คือประสบความสำเร็จนะครับ
Why wait
ไปรีบไป ควายคว้า
Hurry up.
ดวงดาวที่ล้ำค่า บอกฉันมาว่ายังรอ ดวงดาวที่เราฝันจะไป To be a star ยิ่งใหญ่เราต้องไปให้ได้ Let's go ดวงดาวที่เราฝันและไป Ready to go พร้อมใจไปด้วยกัน
ทำยังไงจะให้เธอมีใจ อยากเข้าไป ข้างในหัวใจเธอ ชอบเธอนะ ในวันแรกเจอ อยากให้เธอ เปิดใจรับฉันไว้เจอเธอแล้วมันนอนไม่หลับ มีอาการกระสับกระส่าย ชอบเธอแล้วไม่รู้จะทำยังไง ต้องไล่หมดไล่หมดแล้วมั้งเนี่ย
เป็นไง
เสกเสกเสกคาถาเป่าไล่มนต์ที่เธอ ให้เธอเคลิ้มให้เธอเพ้อละเมอเพียงชื่อฉัน เสกเสกเสกคาถาเป่าไล่มนต์ทุกวัน เธอน่ารักและอยากผูกพันกับหัวใจเธอ
เป็นไง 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 เป็นไง
เป็นยังไงรู้สึกได้ไหมเธอ เห็นเบลอเบลอเมื่อเจอคาถาไป ใช้ได้ผล เห็นเธอมีใจ มาสิไปผจญภัยด้วยกันไง
เจอเธอแล้วมันนอนไม่หลับ มีอาการกระสับกระส่าย ชอบเธอแล้วไม่รู้จะทำยังไง ต้องไล่หมดไล่หมดแล้วมั้งเนี่ย
เป็นไง
เสกเสกเสกคาถาเป่าไล่มนต์ที่เธอ ให้เธอเคลิ้มให้เธอเพ้อละเมอเพียงชื่อฉัน เสกเสกเสกคาถาเป่าไล่มนต์ทุกวัน เธอน่ารักและอยากผูกพันกับหัวใจเธอ
เป็นไง
เสกเสกเสกคาถาเป่าไล่มนต์ที่เธอ ให้เธอเคลิ้มให้เธอเพ้อละเมอเพียงชื่อฉัน เสกเสกเสกคาถาเป่าไล่มนต์ทุกวัน เธอน่ารักและอยากผูกพันกับหัวใจเธอ
เป็นไง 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 เป็นไง
เสกเสกเสกคาถาเป่าไล่มนต์ที่เธอ ให้เธอเคลิ้มให้เธอเพ้อละเมอเพียงชื่อฉัน เสกเสกเสกคาถาเป่าไล่มนต์ทุกวัน เธอน่ารักและอยากผูกพันกับหัวใจเธอ
เป็นไง เป็นไง
เป็นไง
เป็นไง
เพียง เป็นไง
เป็นไง
เพียง เป็นไง
เป็นไง
เสกเสกเสกคาถาเป่าไร้มนต์ที่เธอ ให้เธอเคลิ้มให้เธอเพ้อละเมอเพียงชื่อฉัน เสกเสกเสกคาถาเป่าไร้มนต์ทุกวัน เธอน่ารักและอยากผูกพันกับหัวใจเธอ
เป็นไง
เพียง เป็นไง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 
เป็นไง